สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ต้อนรับฉันอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มากินอะไรครับ
สวัสดีครับ
ไก่อบ
คำตลกคำตลกเพราะว่าคนกดไลค์เยอะ
แม่วางแม่วาง
วางเนี่ย
จากไงทีนี้
แซ่บไหลาย แซ่บไหม
ครับ แฮมปี้ อะไรนะ
ไก่อบคนละสามปีกนะคะสรรหาแดก วันนี้
น่องสาม ปีกสามน่องสาม
ปีกสามน่องสาม วางไว้นั่นแหละ ยังไม่หมดเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวทำเสียงเอฟเฟกต์ให้ดู
เล่าเรื่อง อะไรนะใครนะจินจินดิ
ทำไมอ่ะ
เป็นไงแฟนเป็นไงเดี๋ยววันนี้วันนี้คบกันอยู่ไหม
อีกแล้วอ่ะ ฮะ
วันนี้ยังคบกันไหมวันนี้
ทำไม
เห็นเดินควงองุ่นอยู่อะ
อืมเดี๋ยวไม่เป็น
ควงองุ่นเหรอ คบองุ่นแล้วเหรอ คบกันยัง ยัง
ไม่อยากคบ
ไม่อยากคบ
ไม่อยากมีแฟน
ไม่อยากมีแฟนทำไม
ถ้ามีแฟนเดี๋ยวแม่ด่า ถ้าแม่ด่าอีกโดนตี
สวัสดีครับ
ครูอัดไหม อัดไหมไม่ครูอัดอัดไหม
อัดหน้าอัด อัดเร็ว
อัดหน้า
อัดเร็ว
ดูหน้าเป็นแบบเนี้ยอัดหน้า
ประวิตรไง ไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้วเล่นของสูง อย่าอิงการเมือง เดี๋ยวเขาจะแบ็คลิสเธอนะ รู้ดีจัง
ไม่รู้
ก็ทำหน้าไงนะ ไม่ต้อง
ไม่รู้
ไม่ต้องพูดชื่อเออ
ชื่อปาวิ
แล้วแล้วแล้วลุงลุงลุงตอทำหน้าไงลุงตอพูดว่าไงลุงตอ
เอกับลุงป้อม
ลุงตอพูดว่าไงลุงตอ
ตัวมันยังไง
ลุงตู่ล่ะ วันนี้เจ้าบ้านเจ้าเมือง
ไม่ออก
มาสวัสดีเจ้าบ้านเจ้าเมืองทุกคนนะครับ ผู้ท่านมีเกียรติ
สวัสดีครับ พี่น้อง
พี่ป้อมมาพี่ป้อม มาพี่ป้อมมา พี่เอ๋ พี่เอ๋ ลุงเอ๋ได้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อยู่
เอ้ายังไม่
ไม่พูดไม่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 พูดการเมือง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนจับติดคุกนะ
เฮ้
ให้พ่อเราจับ ให้แม่หรือให้พ่อดี
ไปรอรับชมตรงนั้นเลย หาไป นี่มันจะเจออันนี้นะ นี่ เห็นไหม
<laughs> แอบถ่ายพ่อแล้ว
อืม มาหรือไม่ อัดให้จบจบคลิปตรงนี้เลย เดี๋ยวไปรอรับชมตอนใหม่นะ
ในช่องไหน
ช่องสันตาแปด
อืมพูดดีๆ
สรรหาแดกแดกอย่างเดียว
สรรหาแดก channel
สรรหาแดก
channel แบบอย่างเดียว
channel
channel
กดอะไรด้วย
กด ยังไม่กินกินยังไม่เสร็จ
กด subscribe
ขออัดมานะ บ๊ายบา
มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กด
ย
อย่าลืมอะไรอย่าลืม
subscribe
อย่าลืม
กด
กดสับตะไคร้
subscribe
กดแชร์
แชร์
กด กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบา
ไม่ใช่ YouTube เว้ย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ YouTube